และในวันที่ทุกอย่าง มันล่มสลาย ข้านี่แหละ จะเป็นคนเปลี่ยนโลกทั้งสองนี้เอง
หนัง sci-fi ไทยไปไม่ถึงฝั่งฝันสลิธครับ โอ้โห ยังมีในโรงอยู่นะ ดูว่ารีวิวช้าไปหน่อย แต่ก็ยังมีในโรงอยู่นะครับผม หนังที่ว่าด้วยประเทศไทยหายใจไม่ออก เลยเอาพัดลมที่พาดคอแล้วบอกว่าเป็นหน้ากากเนี่ย <laughs> อันนี้จริงๆนะ ไม่ได้แซวนะครับผมว่าสินค้าจริงๆมันคือพัดลมใส่คอ ถ้าผมไม่เห็นเพื่อนของผมเอามาใส่เนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่นอกจากประโยชน์ที่ดูเหมือนไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่เนี่ย ยังมาแย่งกันใส่ในหนังเรื่องนี้อีก และหนังเรื่องนี้เป็นหนังไทยที่ฝืดจนหืดขึ้นคอ ถึงจะดีไซน์โลกอนาคตออกมาแบบไหน แต่สุดท้ายเนื้อเรื่องกับการแสดงก็ยังย่ำอยู่ที่เดิม โอ้โห เจ็บจี๊ด
ตอนนี้คนทั้งโลก ต้องการเลือดสลิธมากที่สุด และเป็นหนทางเดียว ที่จะทำให้เราอยู่รอด
หนังงูมีขาดูกึ่งกลางนึกว่าไลโอ แต่มองดีๆแล้วมันมีแขนและยืนสองขา จะพูดถึงกิ้งก่าก็ไม่เชิง ดูข้างหลังก็เหมือนงูเห่าอีก <sighs> เอาเป็นว่าสลิปก็สลิปแล้วกันนะครับผม โอเค หนังเรื่องนี้คือหนังคนล้มเจ้าชัดๆ หมายถึงในหนังนะครับผม <laughs> ถ้าใครดูแล้วก็น่าจะรู้ดีว่ามันคืออะไร หมายถึงในหนังเรื่องนี้นะครับ เป็นหนังที่ผมยอมรับเลยว่าดาราตัวท็อปช่อง7นี่มาตรึมเลย ทั้งแบรนด์โลโก้เอยอะไรเอยครับ เพราะฉะนั้นมันทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยอดคิดไม่ได้จะเอาไปเปรียบเทียบกับ production ช่อง 3 จากหนังเรื่องธี่หยด แต่ในหน้าที่นี้ผมขอไม่เอาไปเปรียบเทียบแล้วกันนะ เพราะว่าความคาดหวังของผมนี่ก่อนเข้าไปดูในโรงก็ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้ว ก็ขอไม่เปรียบเทียบกับหนังคนละค่ายกันแล้วกัน เนื่องจากที่ว่าทั้งสไตล์ทั้งแนวทางมันคนละอย่างกันไปเลย เอาเป็นว่าถึงจะมีดาราตัวท็อปขนาดไหนหนังก็ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยการขายครับผม ขายในหนังเนี่ยขายเยอะมาก ขายตั้งแต่สไตล์การแต่งตัวเอ่ยขายตั้งแต่คู่จิ้น ขายแม้กระทั่งคู่ขาดารานักแสดงหน้าใหม่หน้าเก่า เต็มเรื่องไปหมด ถึงแม้จะขายเยอะขนาดนั้น หนังก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ เดี๋ยววันนี้จากประสบการณ์ที่ผมเข้าไปดูมาแล้ว ผมขอเอาความรู้สึกของผมมาพูดหน่อยละกันว่ามันเป็นยังไง
คราวนี้ก็ถึงเวลาที่พวกคุณ ต้องเลือกแล้วล่ะ ว่าจะอยู่ฝ่ายไหน
จะเป็นฝ่ายล่า หรือฝ่ายที่ถูกล่า
เปิดมาด้วยหัวข้อการแสดงกันเลยดีกว่าครับผม เอาจริงๆนะหนังเรื่องนี้ผมดูแทบไม่ได้เลยกับการแสดง ไอ้ที่บอกว่าดูไม่ได้เนี่ย คือไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีขนาดนั้นจนดูไม่ได้นะครับผม แต่ประเด็นก็คือที่ว่าดูไม่ได้เนี่ยคือมันเขิน <laughs> ใช่ครับผม มันเขินประเด็นหลักๆเลย คือเขินกับการแสดงนี่แหละครับผม เกือบทั้งเรื่องอ่ะ คือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงดีคือแบบว่ามันอธิบายไม่ถูกคือเขินก็คือเขินนี่แหละฮะคือการแสดงมันก็ดูฝืนๆดูแข็งๆอารมณ์ก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาสำหรับนักแสดงผมในฐานะคนดูยอมรับเลยว่าปรับอารมณ์ตามไม่ถูกถึงการแสดงออกมาอย่างนั้นมันทำให้เราเขินเฉยเลยเขินในที่นี้ก็แบบว่ามันดูเล่นไม่เป็นธรรมชาตินั่นแหละครับผมสำหรับไลฟ์สไตล์หนังเรื่องนี้ก็มีหลายเอกลักษณ์หลายตัวละครนะครับก็อย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่าเขาขายนั่นแหละแต่มันเหมือนจะมีมิตินะคือตัวละครเนี่ยในการแบบ keep character ขึ้นมามันต้องดูมีมิติจะทำให้คนดูอินเขาไปด้วยแต่พอกลับกลายมาดูในหนังเนี่ยคือแรกๆก็ดูมีมิตินะเอาไปเอามามันกลับย้อนแย้งอ่ะย้อนแย้งและแอบน่ารำคาญเลยด้วยนี่คือประเด็นนะคือบุคคลนึงเนี่ยมันอารมณ์เหมือนแบบเฮ้ยฉันเก่งนะแต่ฉันปากแซบฉันหัวดื้อฉันแบบอะไรเงี้ยคือแบบมันก็เราดูเราก็รู้ว่าเอ้ยไอ้นี่ตัวจี๊ดแน่นอนอะไรเงี้ยอีกคนนึงก็แบบเอ้ยกูห้าวเว้ยใช้แต่กำลังแต่พอจนตัวจริงๆก็กลับทำอะไรไม่ได้เงี้ยมันก็เหมือนเอกลักษณ์ที่มันมีตอนต้นเรื่องแต่เริ่มกลางถึงท้ายเรื่องเนี่ยมันได้หายไปครับผมแต่ถึงอย่างนั้นถ้าพูดในฐานะนักแสดงผมยอมรับเลยว่าอองตวนปินตัวเป็นคนหนึ่งที่เล่นบทร้ายแล้วดูดีที่สุดในเรื่องคือมันไม่ได้ตลกแหละแต่ประเด็นก็คือมันก็ตลก <laughs> คือประเด็นก็คือผมชอบแกในลุคบทตัวร้ายและอย่างก็คือแกแสดงออกมาดีแล้ว character แกมันได้นะครับผมคือไม่รู้สิด้วยหน้าตาบุคลิกของแกมันดูเป็นตัวร้ายอ่ะผมเลยรู้สึกว่าชมตรงนี้หน่อยๆตรงที่ว่าสองตัวละครหลักเนี่ยระหว่างไอ้งูขาวกับงูดำเนี่ยมันดูดีตาม character ของมันนะแต่ตอนต้นๆนี่แอบเขินนะครับผมนั่นแหละ <laughs> อุ้ยตายแล้วอะไรวะเนี่ย
ศัตรูของพวกเธอมีชื่อว่าสลิธเป้าหมายนั้นต้องฆ่าล้างพวกสลิธให้สิ้นซาก
เสียงอะไรวะ
ทำไมมันเจ็บจริงงี้วะเนี่ย
การแสดงไปแล้วเราลองมาพูดถึงความสมเหตุสมผลของหนังเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า จากที่เรามองถึงตัวอย่างเราก็น่าจะรู้ได้เลยครับว่านี่คืออนาคตในรูปแบบของประเทศไทย เข้าใจเหมือนกันใช่ไหม <laughs> โอเคนะ อาจจะอยู่อีกมิตินึงนะอาจจะอยู่ในอีก multiverse อะไรอย่างนี้แต่ฉะนั้น เทคโนโลยีทุกอย่างมันควรจะล้ำหน้าใช่ไหม แต่ทำไมบางอย่างมันดูเหมือนจะไม่ดีไซน์ให้มันเหมือนอนาคตเลย อย่างเช่นรถตู้ครับผม เห็นได้ตั้งแต่ต้นเรื่องเลย คือรถตู้ที่มีไฟ LED ติดรอบคันนี้เรียกว่าอนาคตไหม อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แว่น VR ที่ณปัจจุบันก็มี แต่ในอนาคตมันก็ยังคือ VR ทั้งที่แบบพวกคอมพวกโลกอินเทอร์เน็ตมันไปไกลถึงขั้นใช้โฮโลแกรมพูดคุยกับ AI แล้ว หรืออะไรแบบนั้น คือนอกจากนั้นส่วนใหญ่หนังมัน หนังมันเรื่องนี้มันเล่าถึงเกมอ่ะ เกมและด้วยคำว่าเกมนี่แหละครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาแทบจะดีไซน์รูปแบบปืนในการจับให้เล่นเกมแบบ VR แล้ว แต่ในหนังยังเป็นจอย VR อยู่เลยอ่ะ จอยแบบมืออ่ะ มือถือจอยเงี้ยมันรู้สึกขัดขัดยังไงไม่รู้อ่ะ มันดูเหมือนไม่ลงทุน คือมันก็ไม่ผิดหรอกครับที่เขาทำแบบนั้น แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเมื่อพูดถึงอนาคตแล้วอ่ะ โลกอนาคตที่มันไปไกลกว่าณปัจจุบันที่มันมีอยู่อ่ะ มันควรจะมีอะไรมากกว่านี้หน่อยไหม ทำไมไม่ลองทำอะไรให้มันเกินความคาดหมายหน่อย มันจะได้ว้าวขึ้นมาหน่อยไงฮะ เพราะว่าหลังจากที่ผมไปดูมาเนี่ย มันเหมือนความเป็น sci-fi ประเทศไทยเนี่ย ดูหน้าปกมันเหมือนจะดูดีนะ แต่พอดูดีมันกลับว่างเปล่าอ่ะ คือมันกวงในอ่ะ มันเหมือนขนมปังแบบว่าข้างนอกที่ดูแน่นหนา ชิ้นใหญ่แต่พอผ่าเข้าไปกับว่างเปล่า นั่นแหละครับผม พูดง่ายคือกวงในนั่นแหละ
ถ้าวันหนึ่ง คุณรู้ความจริง เราสองคนจะเป็นยังไงต่อ
ไม่ดูครับ อ่ะ ไม่เอา ไม่ใช่เหรอ อ๋อ โอเค โอเค และสิ่งที่ตลกอย่างสุดท้าย นั่นก็คือฉากใกล้จบครับผม คือฉากไคลแม็กซ์อะ ฉากตอนจบเลยละกัน คือตอนช่วยนางเอกนี่แหละครับผม มันทำให้ผมน้ำตาไหลได้เลยนะ แบบว่า โอ้โห ไม่ได้เศร้านะ หัวเราะครับ <laughs> คือแบบไม่สปอยละกัน ถ้าสมมุติว่าใครเห็นฉากนี้แล้วฟังผมพูด ทุกคนก็น่าจะรู้สึกเอง สิ่งที่ทำให้นางเอกรอดตาย นั่นก็คือพระเอกยอมเป็นร้อนในเพื่อให้นางเอกรอดชีวิตครับ <laughs> คือแบบ อย่างเงี้ยเหรอ คือแบบมีวิธีช่วยเท่ๆ ช่วยหล่อๆได้แบบเป็นร้อยแบบอะแต่ทำไม ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ หนังมันเริ่มจะเอาไปละ เอาเป็นว่าก็นั่นเลยครับผม ทั้งหมดของสลิธ พระเอกเป็นร้อนในเพื่อให้นางเอกรอดชีวิต โอ้ย คิดได้ไงวะเนี่ยกู นั่นแหละครับผม โปรเจกต์ล่างูขาวเผือก หนังเรื่องนี้ผมให้ไปเลยฮะ 5 เต็ม 10 โอ้โห เอาจริงๆถามว่าแย่ไหม ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นฮะ ก็ถือว่าดูได้ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับหนังไทยในปัจจุบัน ขึ้นชื่อว่าหนังนะ หนังที่หมายถึงภาพยนตร์เนี่ย โอ้โห ไม่ติดครับผม บอกตรงๆ แล้วก็ที่ให้ 5 เต็ม 10 เนี่ย มันไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผม คือเกณฑ์ที่ดีของเราเนี่ยจะ 6 ขึ้นไป 6 ถึง 10 6 นี่คือดูก็ได้ไม่ดูก็ได้ แต่ไม่ดูจะดีกว่า แต่ 7 ดูก็ได้ไม่ดูก็ได้อะไรเงี้ย 8 9 10 นี่คือดีขึ้นไปหมดละ ใช่ครับผม แต่มันติดอยู่ที่ว่าหนังเรื่องนี้ที่ผมให้ 5 ก็คือมันดูและแอบสนุกนิดนึงนะครับผม นิดหน่อยดูแล้วก็จบโดยที่ไม่ได้รู้สึกเกลียดรังเกียจหรือแบบรำคาญอะไร คือแบบว่าหนังมันดูได้เรื่อยๆอะครับ ดูได้เพลินๆ คือแบบว่าถ้าไม่ได้คิดอะไรมากก็ดูเพื่อจับผิดก็สนุกไปอีกแบบครับผม ก็ถือว่านั่นแหละฮะ ทั้งหมดของหนังเรื่องนี้ พูดไปลิ้นพันไปต้องขออภัยด้วยนะครับผมถ้าสมมติว่าเห็นตรงไหนฟังดูแล้วมันขัดใจนะครับผมโอเคนี่ก็คือทั้งหมดของสลิธนะครับผมเอาจริงๆก็ขออภัยกันด้วยที่รีวิวออกมาช้าจริงๆฮะอย่างหนังอะไรนะ ไอ้นั่นน่ะฆาตกรในวันขอบคุณพระเจ้าอ่ะผมไปดูตอนที่ผมโพสต์ลงหลังจากผมดูเสร็จนะ8 วันอ่ะอาทิตย์กว่าจะลงคลิปคือแบบลงช้ามากต้องขออภัยฮะเนื่องจากตอนนั้นมันติดสอบเนาะติดนู่นติดนั่นติดนี่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการเคลียร์โปรเจกต์เคลียร์คลิปเก่าหลายๆคลิปที่เขียนสคริปต์ดองไว้ทำนู่นทำนี่ดองไว้เพื่อจะไม่ให้ช่องมันร้างนะครับผมเอาเป็นว่าอ่ะเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอตัวหน้าละกันก็นั่นแหละยังมีหนังในอนาคตอีก2เรื่องที่ผมคิดว่าจะรีวิวในปีนี้ให้มันจบไปนะครับผมแล้วก็โอเคไม่มีอะไรละตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ดูกันจนจบนะครับผมมีคอมเมนต์มีความคิดเห็นอะไรสามารถคุยกันได้ฮะรอตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมสำหรับผมนุขอตัวลาไปก่อนถูกใจอย่าลืมกดไลค์นะฮะติดใจอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ช่อง Myplay Safe See you goodbye ครับผม